ทำไมเจ้าถึงทำเยี่ยงนี้กันนะแสดงว่าเจ้ามันต้องซ่อนอะไรสักอย่างไว้เป็นแน่ ที่เจ้าต้องการกล่าวหาว่าข้าขโมยอะไรสักอย่างไปสิท่า แต่ว่าข้าไม่อนุญาตให้หนูสกปรกเยี่ยงพวกเจ้าเข้าไปหรอก แต่ข้าคือคุณหนูแห่งตระกูลหลิง เจ้ามีสิทธิ์อันใดที่ไม่อนุญาตให้คนของข้าเข้าไปนะ อย่าไปสนพวกหนูสกปรกเลย พวกท่านไปขนของต่อเถอะนะ ใครสั่งให้พวกเจ้าขยับกัน วันนี้ข้าจะค้นที่นี่ให้ทั่วทุกซอกทุกมุมให้หมด ลินเซนเว่เจ้าอย่าทำให้ตัวเองดูไร้ยางอายไปมากกว่าเดิมเลย เจ้ากล้าดีอย่างไรถึงได้พูดอย่างนี้กับข้ากันนะ เจ้ามันเป็นเพียงแค่อีนางขยะ นี่เจ้า เฮ้ยตลอดหลายปีสินะที่เจ้าเอาแต่กลั่นแกล้งเจ้าของร่างนะ ตอนนี้ข้าจะไม่ปล่อยให้อีนางหนูสกปรกเยี่ยงเจ้าทำเหมือนแต่ก่อนได้อีกแล้ว เอ๊ะ อะไรกันนี่เจ้ามันกลัวจนหมดสติไปเลยหรือ นี่ อีพวกนางหนูสกปรก ตอนนี้พวกเจ้ายังอยากที่จะค้นบ้านของข้าหรือจะนำตัวเจ้านายของพวกเจ้ากลับไปดีๆกันล่ะ พวกข้าจะรีบออกไปเดี๋ยวนี้แหละเจ้าข้า ฮึลูเก๋อ เอาละท่านแม่เราไปที่บ้านใหม่ของเรากันเถอะค่ะ ตระกูลหลิง ลาก่อนนะ ชานเมืองตะวันตกคฤหาสน์ของหลิงหลูเก๋อ ลูเก๋อบ้าน ไม่ใช่สิคฤหาสน์หลังนี้ราคาเช่ามันเท่าไหร่กัน ท่านแม่ข้าไม่ได้เช่ามันหรอกนะคะ แต่ข้าซื้อมันเลยต่างหากแล้วนะ มันจะเป็นไปได้อย่างไรกันนะลูเก๋อพวกเครื่องประดับต่างๆประเมินเต็มที่กับ200เหรียญทองเองนะ ใช่จริงด้วยลูเก๋อเจ้ายังไม่ได้บอกกับข้ามาเลยนะ เขาว่าอยู่แล้วในที่สุดพวกท่านจะถามเกี่ยวกับมัน ข้าต้องมาหาข้อแก้ตัวอีก พอดีข้ารู้จักกับนักเล่นแร่แปรธาตุนะคะ ว่าไงนะ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะรับซื้อโอสถของข้าแต่ไม่ช้าก็เร็วข้าก็จะบอกความจริงกับพวกเขาเป็นแน่ อะไรกันนะนี่องค์ชายไม่ทรงบรรทมแต่กลับไปจ้องมองสตรีนางนั้นเหรอ มีสตรีมากมายที่ล้วนแต่หลงใหลในตัวท่าน แต่นี่ท่านกลับไปสนใจสตรีสามัญชนเยี่ยงนางเหรอครับ โรงประมูลจิงหัว โอ้เจ้าเองสินะยินดีต้อนรับ อ่ะที่ข้ามาที่นี่ในวันนี้ก็เพื่ออยากรู้เกี่ยวกับโอสถของข้าที่ถูกประมูลไปนะ ข้ารับรองเลยว่าเจ้าจะต้องดีใจเป็นแน่โอสถ1 ใน 3ของเจ้าพวกข้าสามารถจะขายมันในราคาสูงเลยล่ะ ถ้ายิ่งนั้นก็ดีเลย หลังจากที่หักค่าต่างๆแล้วข้าจะได้เงินเท่าไหร่กันคะ ก็ราวๆ 80,000 เหรียญทอง หลังจากที่หักค่าต่างๆแล้วนะ แล้วก็หากเจ้าต้องการมันตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวข้าจะสั่งให้คนนำมันมาให้เลยล่ะ ถ้าหากเป็นไปได้พวกท่านสามารถจะให้พวกสมุนไพรแทนเป็นเงินได้ไหมคะ ไม่มีปัญหาโรงประมูลของเราล้วนมีแต่สมุนไพรหายากและอื่นๆอยู่มากมาย เอาละดังนั้นถ้าเจ้าโปรดเชิญเข้าไปด้านในก่อนเถอะยายหนู ขอบคุณสำหรับน้ำใจอย่างยิ่งของท่านค่ะ รายละเอียดสมุนไพรเนี่ยมันก็เหมือน จะไว้ใช้หลอมโอสถระดับ5หรือสูงกว่านั้นเลยนะ แต่ว่าในเมืองเจียงไห่แห่งนี้ก็มีแต่ ตงเฉียวแล้วก็ข้าเท่านั้นที่สามารถหลอมโอสถระดับ5ได้ ถึงแม้ว่าโอสถที่เขาหลอมมันจะไม่บริสุทธิ์ก็เถอะนะ แล้วยายหนูอ่ะนางมีภูมิหลังมาจากไหนกัน พวกสมุนไพรที่พวกข้าสามารถมอบให้กับเจ้าตอนนี้คือกะโหลกสีคราม อายุ200 ปีนะ ส่วนอย่างอื่นน่ะต้องใช้เวลาในการจัดเตรียมหน่อยนะ ไม่ต้องตรง ไม่ต้องเตรียมอะไรหรอกยายหนูก็จะมอบมันทั้งหมดให้กับเจ้าเดี๋ยวนี้เลยนะ ข้าไม่รู้จะขอบคุณท่านอย่างไร มันถึงจะพอแล้วครับปรมาจารย์ ปรมาจารย์ตู่เหมียวแล้วก็ท่านโปรดหักเงินของข้าที่ได้จากการประมูลไปเลยนะครับ สวรรค์ตอนนี้ข้าสามารถหลอมโอสถระดับ5ยาหลิงชูให้กับท่านพี่ได้แล้ว ต่อไปเป็นโอสถระดับ3ยาทะลวงขั้นขอรับ เริ่มประมูลที่100 เหรียญทอง200 เหรียญทอง300 เหรียญทอง800 เหรียญทองนายท่านแย่แล้วครับ เกิดเรื่องอะไรขึ้น ตอนนี้เจ้าไม่เห็นเรื่องไงข้าอยู่ คุณหนูเซียนเว่ถูกอีนางขยะทำร้ายอีกแล้วขอรับเข้าใจแล้วไว้ข้ากลับเมื่อไหร่ข้าจะไปสะสางกับมันเองอะเฮ้ยเซียนเว่นี่เจ้าไปหาเรื่องมันอีกแล้วนะเจ้าต้องให้พ่อเอาคืนให้อีกสิท่ะหลังจากข้าประมูลโอสถเม็ดนั้นได้บรรลัยหมู่เอ๋อก็จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วจนไม่มีผู้ใดสามารถทัดเทียมได้เลยล่ะ
ถึงแม้มันจะมีเหตุไม่คาดฝันมากมายในการหลอมโอสถครั้งแรกของข้า ตอนนี้ข้าควรปรับปรุงจากข้อผิดพลาดนั่น คงเป็นไปไม่ได้แน่ที่ข้าจะหลอมโอสถระดับ5ได้โดยปราศจากเจ้าหม้อหลวม และที่สำคัญปรมาจารย์ตู่เหมียวที่มอบแหวนมิติให้กับข้าสะดวกมากมายเลยล่ะ ข้าจะเก็บพวกข้าวของอื่นๆและสามารถจะหยิบมันมาใช้ตามที่ข้าต้องการอีก เอาละถึงเวลาที่ข้าจะต้องทำแล้ว
ปรมาจารย์ตู่เหมียวท่านมายืนตรงเนี้ยเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ท่านควรเข้าไปข้างในก่อนเถอะครับ วันนี้ข้ารู้สึกว่าจะเห็นสิ่งที่ข้าคาดไว้แล้วล่ะ แต่นั่นมันเป็นไปไม่ได้แล้วครับเด็กสาวคนนั้นหรือใครก็ตามหลอมโอสถระดับ5ได้เร็วถึงเพียงนี้นะครับ ขนาดปรมาจารย์ตงเฉียวยังใช้เวลาหลายวันในการหลอมโอสถระดับ5เลยนะครับ ข้าจะยืนอยู่ตรงนี้ จนกว่าสิ่งที่ข้าคาดไว้มันจะเกิดขึ้นจริง ดังนั้นข้าก็จะอยู่ตรงนี้กับท่านด้วยครับ ขนาดตงเฉียวที่เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับ 5ยังต้องใช้เวลา3 วัน 3 คืนในการหลอมโอสถระดับ 5ขึ้นมา ส่วนข้าใช้เวลานานถึง 5 วัน ที่ยายหนูนั่นน่ะหรือใครก็ตามอ่ะข้ารู้สึกว่าจะต้องเหนือกว่าข้าและเจ้าเป็นแน่
ข้าหลอมมันไม่เลวเหมือนกัน ถึงยังไงก็ยังคงไม่สามารถจะควบคุมหม้อหลอมนี้ได้อย่างหมดจดด้วยพลังวิญญาณของข้านะ ต้องด้วยพลังวิญญาณของข้ามันยังคงไม่พอเป็นแน่ เออจริงด้วยสิข้าลืมไปได้อย่างไรข้ายังมีโอสถระดับ 3เหลือติดตัวใช้ในยามจำเป็นอยู่บ้างนี่ ถ้างั้นตอนนี้ เจ้าเป็นความหวังสุดท้ายของข้าแล้วนะ หากเจ้ามันไม่สามารถที่จะช่วยข้าได้ ทั้งหมดที่ข้าพยายามทำมาจะกลายเป็นศูนย์ซะเสียเลย เอาละมาเลย แสดงให้ข้าผู้นี้เห็นหน่อยเถอะ หากข้าสามารถหลอมเจ้าสำเร็จนะ โหย พลังวิญญาณของข้ามันเพิ่งฟื้นคืนมานิดเดียวเอง แถมพลังวิญญาณยังถูกดูดไปอีกครึ่งอีก ไม่ว่าผลที่มันตามมาจะเป็นอย่างไรก็เถอะ มันไม่ใช่เวลาที่ข้าจะมากังวลเกี่ยวกับมันแล้วเนี่ย เอ้ยข้าจะต้องหลอมมันให้สำเร็จให้จงได้ อย่า
อสนีบาตพวกนี้มันนี่มันยังไม่ถึงครึ่งวันเลยนะ เฮ้ยปรมาจารย์ตู่เหมียวครับ หรือว่านี่มันจะเป็น ไม่ใช่ว่าเขาจะบอกว่าเจ้าไปแล้วหรอกเลยว่าเอาละเจ้าจงยืนดูอยู่เฉยๆซะเถอะ และสิ่งที่ข้าพูดไปมันต้องเกิดขึ้นเป็นแน่ นักเล่นแร่แปรธาตุอัจฉริยะถือกำเนิดณเมืองตงไห่ต้องกลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่จะให้ทำให้ตงเฉียวกลายเป็นเศษฝุ่นเลยละ
ฮะข้าทำได้ ในที่สุด ข้าก็สามารถหลอมโอสถระดับ 5ได้สำเร็จ ท่านพี่ จะมีเรื่องอะไรกันเหรอหลูเก๋อ ท่านยังจำเรื่องที่ข้าบอกกับ ว่ารู้จักกับนักเล่นแร่แปรธาตุที่ข้าบอกท่านกับท่านแม่ไปได้อยู่ไหมคะ
จะจำได้สิ
ท่านพี่ เขานั้นได้หลอมโอสถรักษาท่านมาให้ค่ะ เขาบอกเพียงไม่กี่วันท่านจะต้องกลับมาเหมือนดั่งเดิมเป็นแน่
เฮ้ยโอสถสามารถรักษาข้าได้นี่เจ้าไม่ได้พูดเล่นใช่ไหมหลูเก๋อ
ข้าคิดว่าข้ามันคงเป็นขยะไปตลอดชีวิตซะอีก
ข้าไม่คิดว่าข้าจะสามารถกลับมายืนในเส้นทางของผู้ฝึกตนได้อีกครั้ง แล้วนักเล่นแร่แปรธาตุท่านนั้นเราอยู่ไหนอะลูกเกอข้าต้องการจะไปขอบคุณเขาอะนะ
พอดีเขาเป็นพวกอยู่ไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง แถมเขายังไม่รู้จักอีกด้วยว่าที่อยู่แท้จริงของเขาอยู่ที่ไหนกันแน่
งั้นเองหรอกเหรอ ข้าอยากตอบแทนบุญคุณของเขามากเลยละ คงจะดูไม่ดีเป็นแน่ ที่ข้ารับยามาอย่างฟรีๆนะ
เอานะท่านพี่ เขานั้นเป็นคนใจกว้างอย่างกับภูเขาจะตาย เขาว่าท่านอย่าไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย
เข้าใจแล้วตอนนี้ต้องเล่นฟื้นคืนการบ่มเพาะของข้ากลับมาให้เร็วที่สุด แล้วก็ไปคิดบัญชีกับไอ้หมาบ้าในสาสมที่จะทำให้มันต้องชดใช้ด้วยมือคู่นี้ของข้าเองคอยดูเถอะ ข้าต้องพยายามทั้งคืนกว่าจะได้โอสถระดับ3มาบางส่วน นายท่านตอนนี้คุณนายกับคุณหนูกำลังรอท่านอยู่ตลอดทั้งคืนเลยขอรับ เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันอีกล่ะ ท่านลืมไปแล้วเหรอครับ ที่คุณหนูถูกอีนางขยะหลิงหรูเก๋อทำร้ายนะครับ อะไรกันนะมันเป็นความจริงใช่ไหม ถ้าใช่จะรีบไปจัดการกับมันเดี๋ยวนี้แหละ มู่เอ๋อเจ้าจงนำโอสถพวกนี้ไปบ่มเพาะซะ ส่วนมันเดี๋ยวพ่อไปจัดการเองแต่ว่าท่านพ่อไปซะครับ เอาละนำทางเข้าไปซะ ขอรับนายท่าน น้อยเจ้ากล้าดีมาก่อปัญหาในตอนที่ข้าไม่อยู่ เจ้าคงอยากจะออกไปจากเมืองตงไห่มากเลยสินะ น้อยอีนางขยานั่น
ข้าไม่น่าปล่อยเจ้าไว้นานถึงเพียงนี้เลย มีเรื่องราวเป็นยังไงกัน แล้วเซียนเว่เป็นอย่างไรบ้างหรือบ้าง คุณคะ คุณช่วยดูด้วยตาของคุณเถอะนะคะ เว่เอ๋อสลบทั้งวันจนกระทั่งเช้า ยังไม่แม้แต่ที่จะรู้สึกเยี่ยงไรเลยล่ะ
แล้วนี่เจ้ารู้ไหมพวกมันไปอาศัยที่ไหนข้าจะได้ทวงความยุติธรรมให้กับเซียนเว่
ไม่รู้ค่ะคุณ พอดีข้ามัวแต่หมกมุ่นในการรักษาบาดแผลของข้านะ แต่ว่าคุณคะพอจะรู้ไหมทำไมพลังวิญญาณของข้าถึงหายไปกันล่ะ แม้แต่ที่จะรีดออกมาสักนิดก็ยังทำไม่ได้ นี่มันทำอะไรกับพลังวิญญาณของข้ากันนะ
โถ่เว้ยก็มันก็ยังมีความสุขไม่ถึงสักนาทีเลย หลังจากที่ได้โอสถระดับ3มาบางส่วนนะเดี๋ยวจงรีบไปหาที่อยู่ของพวกมันเร็วครับ เจ้านั้นมันยังกล้าที่จะก่อปัญหาหลังจากที่ออกไปอีก ถ้างั้นเดี๋ยวข้าจะช่วยสั่งสอนเจ้าให้เอง ณ ตลาดค้าทาส
ลูเก๋อ ไม่ว่าแค่จุนเถาคนเดียวก็เกินพอแล้ว พวกเราไม่ต้องการคนใช้เพิ่มหรอก เอาหน้าท่านแม่ ข้ายังมีเงินเหลืออีก 10,000 เหรียญทองเลยนะ 10,000 เหรียญทอง จะไปหามันได้อย่างไรกันล่ะ ก็ขายโอสถมันได้เงินมากมายเลยนี่คะ นักเล่นแร่แปรธาตุท่านนั้นเป็นใครกัน เขามีจุดประสงค์เยี่ยงไรถึงได้มาช่วยหลูเกอ ข้าต้องฝึกเหล่าทาสพวกนี้ให้เป็นผู้คุ้มกันให้ได้ แล้วก็จะมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้อีก และที่สำคัญไปกว่านั้น ข้ายังมีสายตาที่เป็นเลิศในการเลือกคนที่มีพรสวรรค์ได้อีก คุณพ่อค้าทาสคะ
ว่ามาเร็วเข้า
ข้าต้องการคนนั้นนะ คนนั้นอีกหนึ่งค่ะ
เอาละถ้างั้นราคาทั้งหมดจะเป็น 18 เหรียญทองสำหรับทาสสามคนครับคุณหนู
นี่ค่ะ ถ้างั้นโปรดไปนำสัญญาซื้อขายมาให้ข้าด้วยครับ
เอาได้เลยครับคุณหนู
หลีกทางไปซะ นี่มันมาที่นี่คงเป็นเพราะอีนางหนูสกปรกนั่นสินะ
ท่านพี่สะใภ้มีเรื่องจะต้องพูดคุยกับท่านนะ นั่นมันหัวหน้าตระกูลหลิง
ข้าประหลาดใจมากเลยล่ะที่ท่านมาหาพวกข้า หรือว่าท่านต้องการอะไรกันล่ะหัวหน้าตระกูลหลิง
เจ้าถูกถอดชื่อออกจากตระกูลไปเพราะการกระทำของเจ้าเองนะ เหตุใดเจ้าถึงได้มาลงคารมกับเซียนเว่กันล่ะ
เจ้ามันจะมาหาเรื่องกับพวกข้าอีกแล้วเหรอไอ้คนเจ้าเล่ห์
ข้านั่นก็อุตส่าห์หวังดีจะให้เงินเจือจุนกับพวกเจ้า แล้วทำไมเจ้าถึงได้ขโมยของภายในตระกูลไงนี่มันทำให้ข้าไม่มีทางเลือกนอกจากถอดชื่อของเจ้าออกจากตระกูลแล้วก็จะทำให้เจ้าได้มาลงคารมกับเซียนเว่ยอีกงั้นเหรอ
อะไรกันขยะสามแม่ลูกถูกขับไล่ออกจากตระกูลไปแล้วเหรอ แถมยังขโมยของภายในตระกูลอีก หลินเฉิงเหลียง เจ้านี่มันช่างแต่งเรื่องเก่งซะเสียจริง หากเจ้ากล่าวหาว่าข้าขโมยของภายในตระกูลไป ถ้างั้นเจ้ากล้าขึ้นศาลไปกับข้าเพื่อทวงความยุติธรรมไหมล่ะ แต่ถ้าหากปรากฏว่าเจ้าแต่งเรื่องขึ้นมาเอง เจ้าได้โดนข้อหาหมิ่นประมาทเป็นแน่
นี่เจ้า
สัญญาซื้อขายเรียบร้อยแล้วหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาละ ถ้างั้นพวกเจ้าตามข้ามาเร็ว
เจ้าคิดจะไปไหนกัน
อย่ามาขวางทางเกะกะ ถ้าหากเจ้าอยากจะมีเรื่องนัก ก็เข้ามากันให้หมดเลย
ถ้าหากข้าไม่ติดว่าที่นี่เป็นที่สาธารณะข้าคงตบเจ้าไปนานแล้วนะ น้อยอีนางขยะ เฮ้ยไม่เป็นไร แต่ยังดีที่ตอนนี้ทุกคนในเมืองรู้ว่ามันเป็นพวกชอบลักขโมยไม่ว่าไปที่ไหนจะมีคนรังเกียจ
ถ้างั้นเราไปกันเถอะ ท่านแม่
เจ้ามันไม่ใช่คู่มือของข้าหรอกแล้วมันจะไม่มีที่จะให้เจ้ายืนอยู่บนเมืองเจียงไห่แห่งนี้อีกด้วย เจ้าจงฟังดีๆล่ะ
ที่ข้าซื้อพวกเจ้ามาวันนี้ก็เพื่อทำเรื่องสำคัญอย่างมากบางอย่าง พวกเจ้าทั้งหมดจะได้ฝึกฝนและกลายเป็นผู้ฝึกตน จงหมั่นฝึกฝนพลังวิญญาณของตน และมารับรางวัลจากข้าซะเสียเถอะ ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะเข้าใจนะ
ครับคุณหนู
พวกเขาทั้งหมดจะอยู่ในความดูแลของท่านข้าฝากด้วยล่ะ ท่านพี่
ข้าจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวังเป็นแน่ รู้เกิด
ถ้าหากการฝึกฝนของพวกเขาเป็นไปได้ด้วยดี นี่เป็นกำลังชั้นยอดเลยละในการจัดการกับตระกูลหลิง และด้วยโอสถที่ข้าหลอมข้าสามารถจะยกระดับพวกเขาได้มากเลยละ
ดูเหมือนองค์ชายจะทรงสนใจสตรีนางนั้นจริงๆสินะ ช่างมันเถอะ แต่ว่าถ้านางได้โอสถที่ดี บางทีนางอาจจะสวยเป็นเลิศไปเลยก็ได้
นางมาแล้วเหรอ
ก็ถึงว่าทำไมองค์ชายถึงได้ไปจดจ้องอะไรกันนะ ถ้าหากท่านตกหลุมรักนางจริงๆ แล้วก็ท่านก็ลงไปหานางแทนที่ว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้เฉยๆเลยนะขอรับ
วันนี้ข้านำโอสถมาขายเอาละพวกท่าน ตรวจสอบคุณภาพของมันได้เลยค่ะ
เจ้านี่มันช่างถ่อมเนื้อถ่อมตัวซะเสียจริงเลยนะยายหนู เฮ้ยนี่มัน โอสถระดับ5 9 เม็ดเลยเหรอ อะไรกันแม้แต่ปรมาจารย์ตู่เหมียวแล้วก็ตงเฉียวยังต้องใช้เวลาหลายวันเลยนะ กว่าจะได้โอสถระดับ5มาต้อง9 เม็ดนะ นี่จะเกินสามัญสำนึกไปแล้วนะ
โอ้จริงด้วยแล้วก็ข้าฝากให้พวกท่านช่วยหาสมุนไพรตามนี้ให้ข้าหน่อยนะ ตอนนี้ข้าต้องการสมุนไพรพวกนี้เพื่อหลอมโอสถระดับ6ในการขจัดพิษในกายของท่านแม่
ได้เลยไม่มีปัญหา พวกมันเป็นสมุนไพรใช้หลอมโอสถระดับ6ใครกันที่อยู่เบื้องหลังของเจ้านะยายหนู แต่ว่า ยายหนูข้ายังไม่ทราบแสหรือนามของเจ้าเลยนะ
ท่านโปรดเรียก ข้าว่าหลูเถอะ
ถ้างั้นคุณหนูหลู นี่คือเงิน120,000เหรียญทองจากการประมูลครั้งสุดท้ายของโอสถระดับ3พวกนั้นนะ
ขอบคุณมากค่ะ นี่มันประสบความสำเร็จครั้งใหญ่เลยด้วยเงินพวกนี้ มันง่ายต่อการซื้อสมุนไพรเลยล่ะ ท่านแม่จะถูกขจัดพิษภายในภายนอก ในกายออกไปอีก แล้วก็แถมยังสามารถจะจัดการสร้างกองกำลังได้เพิ่มอีก ตระกูลหลิงรอก่อนเถอะ อีกไม่ช้า ใครกัน ดูถ้าข้าคงจะระวังตัวมากไปสิท่า
เฮ้อ เกือบจะถูกจับได้แล้วไง ดูท่านางจะแข็งแกร่งจริงๆ ถ้าอย่างนั้นข้าขอทดสอบเจ้าหน่อยเถอะว่าจะแข็งแกร่งพอจะเป็นคู่ครองขององค์ชายได้หรือเปล่า เฮ้ย นี่เจ้าได้ยินไหมว่าโรงประมูลจิงว่าประกาศประมูลโอสถระดับ 5 แถมมันยังมีถึงต้อง 9 เม็ดอีกอะข้ารับรองเลยว่าพวกตระกูลใหญ่ทั้งหลายมาที่นี่ก็แย่งกันแน่นะ แต่ดูถ้าผู้คนทั้งเมืองคงจะแห่มาดูกันหมดอีกปรมาจารย์ตู่เหมียว บัตรเข้าโรงประมูลของเราขายหมดเลยครับ ถ้าเขาว่าพวกเรากำลังสร้างปาฏิหาริย์แล้วล่ะครับ นี่มันเป็นการตัดสินใจยอดเยี่ยมเลยแล้วที่พวกเราทำเยี่ยงนั้นไปนะปรมาจารย์ตู่เหมียวครับ ท่านอยากให้ข้าไปสืบไหมครับว่าไอ้คุณหนูหลูเป็นใครมาจากไหนกันนะใครกันแน่อยู่เบื้องหลังนางนะครับ อย่าเลยหากพวกเราไม่อยากจะมีความขุ่นเคืองกับคนที่อยู่เบื้องหลังยายหนูหลูล่ะก่อนนะครับ แล้วก็เจ้าจงไปสั่งทุกคนถ้าหากยายหนูหลูมาที่นี่พวกเขาปฏิบัติตัวอย่างดี กับนางอย่าสร้างความขุ่นเคืองใดๆเป็นอันขาด
ถึงแม้ว่าข้าจะมาไกลเพียงนี้แล้วด้วยตัวข้าเอง หากข้าไม่มีอาจารย์คอยอบรมสั่งสอนเลย ข้าคงไม่อาจสามารถพัฒนาต่อไปได้อีกเป็นแน่แท้ คุณหนูคุณหนูเจ้าคะ ตอนนี้นายน้อยกลับมาเหมือนดังเดิมแล้ว แถมทะลวงขั้นได้อีก คุณนายคอยจับตาดูอยู่ด้วยเจ้าค่ะ จริงๆเหรอ ถ้างั้นเจ้ารีบนำทางข้าไปเร็ว
ตอนนี้ท่านแม่ตอนเนี้ยทั้งการบ่มเพาะและพลังวิญญาณของข้ามันกลับมาแล้วครับ
นี่มันเป็นข่าวดีนะเนี่ยจือเย่ยินดีด้วยค่ะท่านพี่
ลูเก๋อตอนนี้ข้าทะลวงขั้นเป็นขั้นที่ 6ได้แล้วล่ะ
เรื่องทั้งหมดต้องขอบคุณเจ้าจริงๆนะลูเก๋อเอานะท่านแม่พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนี่คะในเมื่อท่านกลับมาเหมือนดั่งเดิมแล้ว ท่านพร้อมไปเผชิญหน้ามันกับข้าไหมล่ะท่านพี่
เผชิญหน้าแล้วอะไรกันเล่า
เดี๋ยวข้าจะบอกกับท่านระหว่างทางเอง
แล้วนี่พวกเราจะไปไหนกันล่ะ
แก้แค้นนี่ครับวันนี้เราจะไปทำให้ไอ้หมาบ้าอับอายจนสะสมเลยล่ะครับ
หลิงจือเย่นั้นเป็นอัจฉริยะสามารถบ่มเพาะไปถึงระดับปรมาจารย์วรยุทธ์ขั้นที่ 5ได้ด้วยวัยเพียง 13 ปี ในตอนที่ข้าสู้กับมันนั้น มันก็อยู่เพียงแค่ขั้น 2แต่ใครจะรู้ว่ามันใช้วิธีสกปรกยิ่งนั้นทำให้ข้าต้องเป็นแบบนี้
จริงด้วยสิลูเกอ
พวกมันเป็นศิษย์ของนักเล่นแร่แปรธาตุตงเฉียว ข้าว่าพวกมันคงจะต้องใช้พิษเป็นแน่
พิษเหรอ ถ้างั้นพวกเรามาดูกันเถอะ ว่าใครมันจะได้หัวเราะเป็นคนสุดท้ายกันแน่นะ ท่านอย่าไปคิดมากเลยท่านพี่ ท่านทำเต็มที่ตามความสามารถของท่านก็พอค่ะ
แค่นี้ยังไม่พอสำหรับเจ้าหรอกไอ้ขยะ เดี๋ยวสิทำไมถึงไม่ทำตัวกร่างเหมือนเมื่อกี้ล่ะ ข้าว่าก่อนที่มันจะมาวัดระดับการบ่มเพาะข้าเจ้าควรไปดูตนซะเสียดีกว่า จะเป็นขยะถึงเพียงนี้เชียวเลย เอาน่าสิพี่ก็ว่าท่านโปรดใจเย็นก่อนนะครับแถมไอ้ขยะเนี่ยมันใครก็ไม่รู้อีกนะ ก็อย่างที่เจ้าว่าก็เป็นแค่ขยะที่มีเกลื่อนกลาดไปทั่วทุกที่นี่นะ
อีกอย่าง ที่เจ้าว่าเช่นนี้ก็ว่า มันมีพวกขยะกับพวกโง่เง่าที่ทำตัวเรียกร้องความสนใจอยู่
ใครมันกล้ามาปากดีกับข้ากันนะ
ที่แท้ก็ขยะสองพี่น้อง
เองหรอกหรือ
ประหลาดใจไหมล่ะเจ้าหมาบ้า
แน่นอนประหลาดใจเลยล่ะที่เห็นขยะอย่างพวกเจ้ามาเดินเล่ร่อนอยู่กลางถนนแบบนี้ ไปหัวที่อย่ามาทะเลถลายไปเลยนะ สู้กับข้าซะ ไปหัวเป็นถึงศิษย์ของนิกายดาราอุดรเลยนะ พวกมันสองพี่น้องไม่รู้หรือไงอ่ะ พวกมันคงอยากตายมากสินะ ขยะสองพี่น้องมันเป็นบ้าไปแล้วหรือเนี่ยที่ไปท้าสู้กับไปหัวนะ
นิกายดาราอุดรเป็นนิกายอันดับหนึ่งณดินแดนแห่งนี้ พวกเขารับไอ้หมาบ้านี่เข้านิกายได้อย่างไรกัน แถมมันไม่มีความสามารถเยี่ยงไรเลยนอกจากปาก
หลิงจือเย่เจ้ามันอยู่แบบคนพิการไปก็ดีแล้วเนี่ยแต่เจ้ามันรนหาที่ตายเองนะ หยุดพูดจาไร้สาระได้แล้วรีบๆตั้งท่าซะเถอะศิษย์พี่ใจเย็นหน่อยสิครับ พวกมันอวดดีท้าสู้กับท่านอย่างนี้แสดงว่าต้องมีลับลมคมในสักอย่างแน่เพราะงั้นท่านควรระวังตัวนะครับ รู้แล้วนะ
ดูท่านายน้อยไปหัวแห่งตระกูลไป กลัวท่านพี่ของข้าสินะ ถ้าอย่างนั้นข้าว่า เจ้าควรคุกเข่าขอขมาท่านพี่ของข้าซะเสียจะดีกว่าหนีหางจุกตูดกลับบ้านไปนะ
อีนางขยะปากของเจ้ามันช่างซะเสียจริงนะสรุปว่าเจ้ามันกล้าจะสู้กับข้าหรือไม่ หรือว่าเจ้าจะมีดีแต่ในเมื่อเจ้ามันอยากจะลนหาที่ตายนะข้าจะทำให้มันร้องขอความเมตตาจากข้าให้คอยดูสิถ้าอย่างนั้นข้าขอให้ทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยเป็นสักขีพยานให้ด้วยกันล่ะก่อนที่มันจะพิการมันก็แค่เพียงแค่ขั้นที่ห้าเท่านั้นถึงมันจะกลับมาเหมือนดั่งเดิมได้แต่ก็มิอาจจะสู้กับข้าได้หรอกเอานี่ไปกินซะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรมันเป็นไปได้อย่างไรกัน นี่เจ้ามันอยู่ขั้นที่หกนะ